เสี่ยโบ๊ท เชือดไก่ให้ลิงดู บทเรียนคนปากแจ๋ว ลั่นถึงเวลาผมเอาคืน เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์ชื่อดัง ออกมาโพสต์ข้อความบทเรียนคนปากแจ๋ว เคยเตือนหลายครั้งแล้ว เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ โปรโมเตอร์ค่ายเพชรยิม ได้ออกมาโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม บทเรียนคนปากแจ๋ว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีการนัดสอบปากคำ คดีหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์ แต่จำเลยไม่ได้มาตามนัดหมายของศาล เป็นเหตุให้ศาลต้องออกหมายจับอายุความ สิบ ปี ขั้นตอนต่อไปก็คืออำเภอจะคัดชื่อออกจากทะเบียนบ้าน เป็นคนเถื่อนทันที ที่ผ่านมายังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ปากแจ๋ว คอมเมนต์ให้ผู้อื่นเสียหาย ถึงเวลาก็กราบกรานขอร้องอย่าดำเนินคดี นี่อาจจะเป็นเคสแรกในชีวิตของผม แต่สงสัยน่าจะไม่ใช่เคสสุดท้ายแน่นอน ผมเคยเตือนหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าไม่ชอบหรือหน้าผมมันไม่ถูกจริตใคร ก็เพียงแค่เลิกติดตามหรือว่าเลื่อนผ่าน ผมต้องขอโทษที่หน้าตาของผมไปสร้างความรำคาญใจให้ท่าน แต่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของผม ที่ต้อนรับแต่คนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในตัวผม ถ้าไม่รักหรือไม่ชอบ ก็อย่ามายุ่งกันแค่นั้นง่ายๆครับ เพราะผมมั่นใจว่าชีวิตของผมไม่เคยเอาเปรียบใคร หรือกระทำการใดๆให้ใครต้องเดือดร้อน คุณยังไม่เคยเจอผมด้วยซ้ำ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาด่าผม ชีวิตคนทุกคนมีคุณค่าเท่ากันหมดครับ การให้ร้ายคนอื่นทั้งที่เราไม่รู้จักเขา ผมว่าคนดีๆที่มีสามัญสำนึกเขาคงไม่ทำกัน นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย คนด่าผม ผมเองก็เป็นทุกข์ ถึงเวลาผมเอาคืน ทุกข์ของคุณจะมีระยะเวลา สิบ ปีเต็มๆ รักนะจึงต้องเตือน พรบคอมมันน่ากลัว